คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี FC เนาะค่ะ วันนี้น้องลิต้ามาเล่นน้ำพอดีเนาะค่ะก็พอดีมากินพิซซ่ากันมื้อนี้โซเลกันละพี่น้อง
อืม อืม ว้ามากินพิซซ่าบ่
งวดที่ได้บอกกัน เจนุช21ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะน้องลิต้าโดนๆเพิ่นก็สิได้มาหาเทียเนาะ
ครับ
อีหลาไปบอก แม่นุชว่างไดก่อนลูก
ไปบอกยายนุช
ขอดังๆเลยเด้อลูก
เออว่าจังไดมื้อนั้นแน่ไปเห็นหรือไส21หั่น
บอก อีหล่าน่ะ
ขอดังๆเด้อ
พายายนุช ไปหายาย
ได้ได
ยายรัฐจ้ะ
โอ
ไป้โรงบาลแล้วเห็นผี
บ่
อยู่ตรงศาล
บ่
นั่งอยู่ตรงศาล
โอ้เอาอันนั้นคือ เห็นผีอยู่ศาล
จ้ะ
บัดนี้เลข21นี่แหมหงยินยายนุชว่าไปเห็นอยู่ไสไปบอกยายนุชผู้เดียวนะมื้อ
21
อืม
ตรงนั้นแม่โบ
เอาที่ยายนุชว่าแหมอีหลาใจอะไรบ่อีหลาบอกน้านุชแหมบอกไผซั่นบอกยายรัฐหรือบอกยายนุช
อีหล่าบอกยายรัฐว่า291
โอ้
แต่อีหล่าบ่ได้ฝัน
บอกแม่รัฐ ว่าอีหลาไปเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่ตรงขางัว
หลาเว้าแรงดูเห็นอยู่ไสเกาะ
ขางัว
อีหลาบ่ได้ฝันเห็น
จ้ะ
เลขอยู่ขางัว
จ้ะ แล้วมันก็เลยถูก
อีหลาไปเฮ็ดหยังเลี้ยงงัวบ่
จ้ะ แล้วอีหล่าเห็น
โอ้ก็เลยบอกย่ารัฐ
จ้ะ
ว่านี่บ่ได้บอกย่านุช
จ้ะ
โอ้เพิ่นมีสองย่าขออภัยแอดเว้าผิดเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นย่านุชว่าซั่นอันบอกย่ารัฐว่าซั่น เดี๋ยวเจนุชมาพอดีเจนุช อีตาไปเห็นเลข21อยู่ขางัวบอกผู้ใดก่อ
ขางัวยาย
โอ้ขางัวอันแม่รัฐน่ะบ่
ใช่
บ่แม่นได้บอกเจ้า
ไม่
โอ้ยข้อยเข้าใจผิดที่สั่นขออภัยหลายๆ อันย่ารัฐนี่เป็นเอื้อยของเจนุช
จ้ะ
โอ้เพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่ได้บอกเจนุชไปบอกเอื้อยเจนุช โอ้ขออภัยหลายๆเห็นเลข921
จ้ะ
โอ้ยอีหลาคือเห็นแม่นคือบ่มาบอกแม่บูแน่เนาะ
แต่อีหล่าเห็นอยู่ตรงงัวอีหล่าจ้ะ
เห็นอีกบ่ในงวดใหม่หรืองวดเก่านี่
จ้ะ งวดใหม่291แต่ของยายรัฐบ่เห็น
โอ้ คืองวดที่ผ่านมา
บ่ไปเห็น
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดต่องวดอีหลาได้ไปบอก FC เพิ่นแหน่เพิ่น ท่าชมอยู่ทางบ้าน
อีหล้าเห็นแล้วยายรัตบอกว่า
เห็นอยู่ไสนี่
อยู่ตรงขางัว
บ่อันงวดใหม่นี่แหมลูก
งวดใหม่
งวดนี้นี่งวดวันที่1นี่แหม
วันที่ 1
อืม
มักตัวใด
อีหลาไปโรงบาลน่ะไปเห็นผีน่ะ
เออ เออ ไปเห็นผี
อ๋ออั่น
เออเอา
อีหล้าเห็นผี แล้วอีหล้าน่ะเห็นผีมานั่งก้ม
กบอยู่ไสล่ะ
ก้มอยู่ศาล
อือ
ศาลว่าซั่นอยู่โรงบาลบ่
ศาล โอ้
ศาลที่คนนั่งพักน่ะ
ศาลา
อีหลาไปโรงบาลบ่
ศาลา
โอ้อีหลาไปโรงบาลมา
อืม
ไปพ้อผี
จ้า
โอ้ยขนหัวลุกพี่น้องอันนี้คืองวดใหม่เด้อค่ะคือน้องจะสับสนแหน่เพราะว่างวดบ่หันนั้นเห็นอยู่ขางัว921 ค่ะเพิ่นได้ไปบอกพี่สาวของเจนุชค่ะ
<laughs>
บาดนี้แอดก็เลยสิถามเอางวดนี้เนาะค่ะให้น้องต่องวดไว้ก่อนเพราะน้องลิตาเพิ่นสิบอกแล้วแม่นเนาะ
แม่น
เพิ่นไปโรงพยาบาลมาเมื่อคืนนี้แม่นบ่
แม่น
หลังเลขออกเลยเนาะ เมื่อคืนเลยแม่นบ่ลูกไปมา
จ้า
ไปเฮ็ดหยังก็โรงพยาบาล
ไปหายาย
ยายบ่สำบาย
จ้า
โอ้ไปพ้อยายบ่บัดนี้
พ้อจ้า
โอ้อีเลยไปเห็นผี
จ้า อีหล้าเห็นคนเดียวบ่มีผู้ใดอยู่
โอ้
มีแต่คน
เห็นผู้เดียว
เป็นเขาเจ้า แต่เขาเจ้าบ่เห็น
เอ๊ะ แม่นบ่แต่คนมีเส้นเนาะ
อืม
มันว่ามีเส้นเด้เนาะ เห็นผู้เดียว
บาดนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าอีหล้าเบิ่งมันเป็นผู้หญิงนั่งก้มอยู่
อุ๊ย
มันนั่งแบบใดลูกเฮ็ดให้เบิ่ง
ผมยาวยาว มันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อุ๊ย
ผมมัน
ผมยาวส่ำใด
เท่านี้
อุ้ยตกเข่าผีเลยบ่นั่งจั่งซี้เลยบ่
อยู่โรงบาล
จ้า
โอ้ยขนคิงลุกเนาะ เจนุชไปบ่เห็นบ่เมื่อวาน
บ่
บ่เห็น
บ่เห็นหยัง
บาดนี้ผีมันว่าจั่งใดลูก
มันแค่ อั่น ร้องคือ อั่น คนป่วย คืออั่น
ฮ้องจั่งใด
คือแบบว่า จั่งซี้
อื
คือแบบว่า
มสิบ่
อั่น คนป่วยแล้วมันเว้าบ่ค่อยได้แหม
อืม อีหลาได้ขอเลขเขาบ่
จ้า
อีหลาเห็นแต่ว่าอีหลาคิดว่าเป็นคนบ่หรือจั่งใดจั่งกล้าขอเลขเขา
บ่ได้ขอเขาแค่ชูนิ้ว
ชูนิ้ว
สู้แบบใดลูก
เขาชูให้ตัวใด
เขาเฮ็ด
ยกบ่เขาเฮ็ดแบบใด
ยกแบบใด
จั่งซี้
ยกสูงๆแม่มันบ่เห็นแม่ FC เออยกสูงๆเออยกโอ้ยกแบบนี้
จั่งซี้หนึ่ง
ยกแบบนี้
หนึ่งแล้วก็ 3 6
โอ้
136
อ๋อเพิ่นยกแบบนี้แล้วบอกว่า136
จ้า
ผีผู้หญิงอ่ะ
จ้า
โอ้ยขนคิงลุก เพิ่นเป็นเส้นอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แม่น
คือเด็กน้อยเห็นผู้ใหญ่อาจสิบ่เห็นคือเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นอยู่
ก็ตามประสาเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นไปเยี่ยมยายยายเพิ่นเข้าโรงพยาบาลแม่นบ่เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยพ้ออยู่ศาลศาลอยู่หน้าโรงพยาบาลบ่เจนุช
แม่น แม่นหม้องคนนั่งหลายๆล่ะ
เบิกทราบก็บ่ทันได้ไป
หม้องคนนั่งหลายๆ
แม่นบ่
แม่น
ศาลหรือศาลาคือว่าคนนั่งหลาย
คล้ายๆหม้องหั้นล่ะหม้องคนนั่งหั้นล่ะหม้องหั้นล่ะแกสิเว้าบ่ถูก
แกสิเว้าบ่ถูกแม่นบ่
แม่น หม้องหั้นล่ะคันนั่งคนคือว่าคนตายหลายเนาะในโรงบาลเนาะมันก็ต้องเห็นอยู่แล้ว เด็กน้อยมีเด็กน้อย
ตัวใดก่อนแม่บ่ลืมนะตัวใดก่อน
136
136
มันมาตัวเก่าตัวนี้ยาย
อ้าวเห็นบ่
แต่ว่าอีหลาบ่ได้ฝัน
จ้ะ
เมื่อคืนฝันบ่อันนี้มา
มื้อคืน บ่จ้ะ
อันนี้ผีเลขบอก
กลับหัวให้เพิ่นก่อน
โอ้แปลกเนาะแปลกอีหลีเดะ
หมด กลับหัวกลับหาง136กับขยายก็สินี่บ่36ก็ออกแล้วมันสิมาอีกบ่น้อ
39บ่สาม
ลองเบิ่งเนาะหามันมา
แม่น แม่น
ตามแกบอกหั้นล่ะเนาะ
ถูกแล้ว
แล้วก็16
13
19เนาะตาเนาะ
เออ
ตอนนี้แล้วเนาะลูก
จ้ะ
บัดนี้เอาอีหลาเขียนเลขสองตัวล่างบัดนี้เขียนใส่นี่เนี่ยอีหลามักตัวใด ให้อีหลาเพิ่นมีเส้นเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ อัน
อืม
ยายก็เลยซื้อนำเพิ่นซะว่าติเพิ่นบอกยาย
เออ แม่น
เอาบ่ได้บอกเจนุช
อ้าว
<laughs> ของเจนุชมันเข้า63เนาะ
ใช่
บาดนี้คือบ่หนีตัวนี้เนาะบาดนี้ อันนี้อีหลาเขียนให้เด้อสองตัวล่าง
90
90สิปีนหัวให้เป็น60อีหลาเรียนอยู่ชั้นใดแล้ว
ป.3 จ้ะ
ค่ะเรียนอยู่ป.3 ค่ะ FC ก็ให้กำลังใจน้องเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามกด Subscribe ให้น้องริต้านะคะ บัดนี้ ยามไปโรงเรียนก็ได้ขี่บ่จักรยานแม่คือเบิกทรัพย์ให้จักรยานเพิ่นไปคันหนึ่งเพิ่นอยากไปเที่ยวโรงเรียนเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจน้องน้องก็ ทางบ้านก็อยากลำบากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องริต้านะคะ หรือว่าผู้ใดมีโชคมีลาภอยากให้ค่าขนมน้องก็ได้ทักเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ คืออีหลาอยากได้หยัง
ได้เงินจ้ะ
อยากได้เงินไปโรงเรียนบ่
จ้ะ
เดี๋ยวแม่โบสิให้เงินไปซื้อนมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จะให้ตังไปซื้อขนมนะคะวันนี้ก็ได้ แนวกินให้น้องริต้ามื้อนี้ก็มา กินข้าวน้ำอยู่น้ำเนาะมื้อนี้ถือว่าโชคดีคือปกติก็สิบ่ค่อยมาเนาะเจนุช ค่ะเอาจังใดแม่โบก็ขอบคุณน้องริต้าค่ะให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เดี๋ยวอันแม่โบสิให้เงินกัน ไปบัดนี้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเลขน้องริต้า เพิ่นมีเซนส์เนาะค่ะ ไปเบิ่งไกลๆเอา ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย FC เพราะว่า เว้ากับน้องริต้าก็ใช้ความสามารถในจักหน่อย ลางเที่ยน้องก็เว้าบ่ถูกหลงๆลืมๆเนาะค่ะเนาะ คือผีอยู่ศาล แต่ว่าอยู่หั้นเจนุชก็เคยเห็นแม่นบ่
โอ้ยบ่ธรรมดาเลย
เป็นหม้องคนนั่งหลายๆแม่นบ่เป็นศาลาบ่
แม่นเป็นศาลา
โอ้ เป็นศาลา
พูดถึง
แสดงว่าน้องเห็นอยู่ศาลาเลยนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นสิเอิ้นว่าศาลเนาะ เพิ่นสิเห็นเป็นสามเหลี่ยม
ใช่ เป็นสามเหลี่ยม
ค่ะ อันนี้น้องมีเส้นน้องริต้านะคะ
คน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม สอบจังตามค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงขันบ่มากระพานเด้อค่ะ ให้กำลังใจน้องริต้าได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะ มีโชคมีลาภ ค่ะ อยากมาเยี่ยมหรือมาหาน้องริต้าก็ได้นะคะ ค่ะ เป็นหลานเจนุชนี่แหละค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางแคปไว้จดไว้นะคะ เห็นหงบ่เนาะค่ะ ค่ะ เอาก็สิบ่ได้จี้ดนปานใดเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ดูทันอยู่นะคะ